การล้างบาปในพุทธศาสนา การล้างบาปในศาสนาพุทธนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมล้างมิจฉาทิฏฐิได้ ล้างบาปอกุศลเป็นอันมากที่เกิดขึ้นเพราะมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยได้ ก่อนอื่นขอให้เข้าใจก่อนว่าคำว่าบาปในที่นี้มีความเข้าใจที่แตกต่างกันอยู่ นั่นก็คือว่าชาวบ้านทั่วไปเข้าใจคำนี้ว่า คือวิบากของกรรมชั่วที่ต้องชดใช้ แต่ในศาสนาพุทธมุ่งหมายถึงสภาวะที่ทำให้จิตใจนั้นเศร้าหมองเป็นเหตุให้ทำทุจริตทางกายวาจาแล้วก็ใจ นั่นก็คือกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นคำถามนี้จึงตอบได้ว่า เฉพาะบุญอย่างเดียวยังล้างบาปไม่ได้ บุญช่วยได้แต่ชะลอวิบากกรรมไว้ชั่วคราวเท่านั้น และไม่มีวิธีการใดที่จะลบล้างกรรมที่ทำไปแล้วด้วยเจตนาได้ แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพบเงื่อนไขว่า กรรมลบล้างไม่ได้ก็จริง แต่สามารถหลีกหนีไปให้พ้นจากการที่ต้องรับวิบากกรรมได้ ด้วยการกำจัดเชื้อที่ทำให้ต้องเกิดอีก เพราะเมื่อไม่เกิดอีกก็ไม่ต้องรับวิบากกรรมใดๆอีกต่อไป เชื้อที่ก่อให้เกิดการเกิดใหม่ก็คือกิเลสตัณหานั่นเอง ซึ่งสามารถชำระล้างได้อย่างเป็นขั้นตอนด้วยมรรคญาณที่เกิดจากการเจริญวิปัสสนาในพระพุทธศาสนาเพียงเท่านั้น ศาสนาพุทธล้างบาปได้หรือไม่ คำตอบในข้อนี้ก็คือว่า ศาสนาพุทธล้างบาปให้ใครไม่ได้ นอกจากผู้นั้นจะได้ลงมือปฏิบัติวิปัสสนาทำมรรคญาณให้เกิดขึ้นด้วยตัวของตนเอง ซึ่งมรรคญาณนี่แหละ เป็นคุณเครื่องชำระล้างบาปได้อย่างแท้จริง มิใช่เพียงแค่ความเชื่อลมๆแล้งๆ เพราะเมื่อผู้ปฏิบัติเข้าถึงแล้ว ก็จะรู้แจ้งสภาวะจิตของตัวตนเองว่า ล้างบาปได้แล้วหรือยัง ไม่ต้องให้ใครมาบอกหรือบงการ เหมือนกับเราลิ้มรสมะนาวแล้วรู้ว่าเปรี้ยว โดยไม่ต้องไปเชื่อใครหรือให้ใครมาบอกอีกต่อไป สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงมุนีผู้ล้างบาปได้แล้วไว้ว่า บุคคลผู้เป็นมุนีทางกาย เป็นมุนีทางวาจา เป็นมุนีทางใจ ผู้ไม่มีอาสวะแล้ว เป็นมุนีผู้สมบูรณ์ด้วยโมเนยธรรม เป็นผู้ล้างบาปได้แล้ว ในคัมภีร์อรรถกถาอธิบายว่า ล้างบาปได้แล้วเพราะเป็นผู้ชำระล้างบาปทั้งปวง ทั้งภายในและภายนอกได้แล้วด้วยมรรคญาณ มัคคญาณก็คือญาณที่ทำหน้าที่ประหารกิเลสหรือ จะกล่าวว่าล้างกิเลสก็ได้ เป็นญาณลำดับขั้นที่สิบสี่ในญาณสิบหกที่เกิดแก่ผู้เจริญวิปัสสนาภาวนา เพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานเท่านั้น ซึ่งแบ่งความสามารถในการประหารกิเลสออกเป็นสี่ขั้นตอนด้วยกัน นั่นก็คือโสดาปัตติมัคคญาณทำหน้าที่ประหารสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสมิจฉาทิฏฐิและวิจิกิจฉาได้อย่างเด็ดขาด ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาจนสำเร็จญาณนี้ชื่อว่าเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบัน เป็นผู้มีศีลห้าอยู่โดยปกติโดยไม่ต้องรักษา มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยไม่ตกไปในนรกอีกแล้ว มีความแน่นอนที่จะสำเร็จพระอรหันต์อีกไม่เกินเจ็ดชาติ ในขั้นที่สองคือสกทาคามิมัคคญาณไม่ได้ประหารกิเลสเพียงแต่บรรเทาราคะโทสะให้เบาบางลง ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาจนสำเร็จญาณนี้ ชื่อว่าเป็นพระสกทาคามีมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าเมื่อเกิดในภพใหม่เป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็เกิดได้เพียงหนึ่งครั้ง ประการที่สามก็คืออนาคามิมรรคผล ทำหน้าที่ประหารราคะโทสะได้โดยเด็ดขาดสิ้นเชิง และบรรเทาโมหะให้เบาบางลง ผู้ปฏิบัติวิปัสสนา จนสำเร็จญาณนี้ชื่อว่าเป็นพระอนาคามี ประการที่สี่ก็คืออรหัตตมรรคญาณประหารสังโยชน์ที่ผูกมัดใจได้ทั้งสิบประการ โดยเด็ดขาด ผู้ปฏิบัติวิปัสสนาจนสำเร็จญาณนี้ ชื่อว่าบรรลุอรหันต์โดยสมบูรณ์ นับว่าเป็นผู้ล้างบาปได้แล้วเพราะไม่มีกิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดบาปและไม่มีกิเลสให้ถือกำเนิดในภพใหม่อีกต่อไป พระอรหันต์ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป เมื่อไม่เกิดอีกก็ต้องไม่แก่ไม่ต้องตายไม่ต้องรับวิบากกรรมใดๆอีกต่อไป การล้างบาปในพระพุทธศาสนาก็คือการล้างกิเลสออกจากจิตนั่นเอง มีลำดับการชำระล้าง ตามความเหนียวแน่นของกิเลสสามระดับดังนี้ก็คือว่า ในขั้นแรกล้างวีติกมะกิเลสด้วยศีล กิเลสอย่างหยาบที่ละเมิดออกมาทางกายวาจา คือแสดงพฤติกรรมทุจริตออกมาทางกายและก็วาจาทำให้ล่วงละเมิดศีล กิเลสชนิดนี้ได้แก่ อภิชฌาคือความเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น ความต้องการที่มากจนคุมไม่อยู่ จนต้องประพฤติทุจริตด้วยการลักขโมย พยาบาทคือความปองร้ายเป็นความขุ่นแค้นอาฆาตมากจนคุมใจไม่อยู่ จนดุด่าทำร้ายหรือเข่นฆ่าคนอื่นได้ มิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดบุญไม่มีบาปไม่มีชาติหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีเป็นต้น จึงเสพสุขด้วยการร่ำสุราคลื้นเคลงเคล้านารี วีติกกามกิเลสเป็นกิเลสอย่างหยาบชำระล้างให้เบาบางลงได้ด้วยอำนาจของศีลเช่นศีลห้าศีลแปดศีลสิบและศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นต้น แต่จะสงบได้เพียงชั่วครั้งคราว เฉพาะขณะที่มีการรักษาศีลอยู่เท่านั้นการประหารกิเลสในลักษณะนี้เรียกว่าตทังคปหาน ต่อไปคือการล้างปริยุทธานกิเลสด้วยสมาธิ กิเลสที่กลุ่มรุมอยู่ในจิตใจ ยังไม่ล่วงละเมิดออกมาเป็นวีติกกามกิเลส เมื่อปริยุทธานกิเลสเกิดขึ้น จิตก็จะเป็นอกุศลขุ่นมัวและก็ฟุ้งซ่านด้วย กิเลสประเภทนี้ก็คือโลภะโทสะโมหะนิวรณ์ห้าและอุปกิเลสต่างๆ แต่ยังไม่แสดงพฤติกรรมออกมาทางกายวาจา ยังไม่ล่วงละเมิดศีล ปริยุทธานกิเลสเป็นกิเลสอย่างกลางที่เกิดอยู่ภายในใจ สามารถข่มไว้ได้ด้วยอำนาจของสมาธิ เป็นเวลานานตราบเท่าที่สมาธิยังมีกำลัง การประหารในลักษณะนี้เรียกว่าวิคัมพนะประหาร ต่อไปคือการล้างอนุสัยกิเลสด้วยปัญญา กิเลสประเภทนี้ นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานของสัตว์ทั้งหลาย เป็นกิเลสละเอียดที่สะสมอยู่ในจิตของปุถุชนทุกคน ถ้ายังไม่มีอารมณ์ภายนอกมากระทบ กิเลสชนิดนี้จะยังนอนสงบอยู่ไม่แสดงอาการออกมา จะแสดงตัวก็ต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยมากระตุ้น อุปมาเสมือนกับตะกอนที่นอนอยู่ก้นแก้วน้ำ ถ้าไม่สังเกตให้ดีจะมองไม่เห็นตะกอนที่สะสมอยู่เบื้องล่าง กิเลสชนิดนี้นอกจากพระอรหันต์แล้วเนี่ย ย่อมมีนอนเนื่องอยู่ในสันดานของสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงจุติคือเกิดจนถึงตายนั่นเอง อนุสัยกิเลส เป็นกิเลสอย่างละเอียดที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน ต้องประหารด้วยวิปัสสนาปัญญาในมรรคจิตทั้งสี่เท่านั้น จึงจะไม่กลับมีขึ้นมาอีก การประหารในลักษณะนี้เรียกว่าสมุจเฉทประหาร โสดาปัตติมรรคจิตประหารโลภมูลจิตที่ประกอบด้วยความเห็นผิดสี่ดวงและโมหะมูลจิตที่ประกอบด้วยความสงสัย สกทาคามิมรรคจิตประหารกิเลสที่เหลือให้มีกำลังเบาบางลง อนาคามิมรรคจิตประหารโทสะมูลจิตทั้งสองดวงและอรหัตตมรรคจิต ประหารโลภมูลจิตที่ไม่ประกอบด้วยความเห็นผิดสี่ดวง และโมหะมูลจิตที่ประกอบด้วยความฟุ้งซ่านหนึ่งดวง การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาต้องเริ่มต้นจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพื่อละ วีติกะกมกิเลสอันเป็นเหตุให้กระทำผิดทางกายวาจา เจริญสมาธิเพื่อข่มปริยุทธานกิเลสอันได้แก่นิวรณ์ห้าเอาไว้ และเจริญวิปัสสนาเพื่อละอนุสัยกิเลส ได้แก่กิเลสที่แฝงตัวนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน เมื่อบรรลุมรรคญาณครั้งแรกละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและศีรพตปรามาสได้เด็ดขาด จัดเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา ถ้าบรรลุมรรคญาณครั้งสุดท้าย คือครั้งที่สี่ละอนุสัยกิเลสได้หมดสิ้นแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ผู้ดับทุกข์ได้สิ้นเชิงไม่มีภพใหม่อีกต่อไปแล้ว เนื้อหาที่ได้อธิบายมาทำให้ทราบแล้วว่าบาปเป็นผลที่เกิดขึ้นจากกิเลสภายในใจ จะล้างบาปได้ก็ด้วยการกำจัดกิเลสภายในจิตใจเท่านั้น ซึ่งเป็นผลที่เกิดขึ้นจากการเจริญวิปัสสนาภาวนา จนก้าวผ่านความเป็นปุถุชนไปสู่ความเป็นพระอริยบุคคลขั้นต่างๆจึงสามารถละกิเลสได้ด้วยมรรคญาณตามขั้นของความเป็นพระอริยบุคคลประเภทนั้นๆตามลำดับ จนกระทั่งหลุดพ้นหมดจดจากกิเลสทั้งปวงในที่สุดได้ กิเลสที่ทำให้เกิดบาปมีสิบประการนั่นก็คือทิฏฐิกิเลสวิจิกิจฉากิเลสโลภกิเลสโลภกิเลสก็จะมีกามราคะรูปราคะและอรูปราคะกิเลส ต่อไปคือโทสะกิเลสโมหกิเลสมานะกิเลสถีนกิเลส อุทธัจจกิเลส อหิริกกิเลสและอโนตตปกิเลส ในบรรดากิเลสสิบอย่างนี้ บุคคลผู้ตั้งอยู่ในปฐมมรรคละกิเลสได้สองอย่างคือทิฏฐิกิเลสและวิจิกิจฉากิเลส บุคคลผู้ตั้งอยู่ในตติยมรรคละโทสะกิเลส บุคคลผู้ตั้งอยู่ในอรหัตมรรคละกิเลสที่เหลือคือโลภกิเลสโมหกิเลสมานะกิเลสถีนกิเลสอุทธัจจกิเลสอหิริกะกิเลสและอโนตตปกิเลสดังนี้ พระอริยบุคคลคู่ที่หนึ่งคือท่านที่เจริญวิปัสสนาภาวนาจนบรรลุปฐมมรรคคือโสดาปัตติมรรคแล้ว ในลำดับต่อมาเมื่อโสดาปัตติมรรคจิตดับลงผลจิตที่เป็นวิบากของมรรคจิตได้แก่โสดาปัตติผลจิตหรือโสดาปัตติผลญาณก็เกิดขึ้นสองหรือสามขณะ สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่หนึ่งได้ชื่อว่าพระโสดาบันบุคคล และด้วยอำนาจแห่งโสดาปัตติมรรคทำให้ละกิเลสได้สองอย่างคือ ทิฏฐิกิเลสได้แก่สักกายทิฏฐิความเข้าใจผิดในขันธ์ห้า เข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเราเขา ทำให้ติดอยู่ในสังสารวัฏไม่มีที่สิ้นสุด ประการที่สองคือวิจิกิจฉากิเลสได้แก่ธรรมชาติที่ทำให้ตัดสินใจลำบาก คือความสงสัยในพระพุทธเจ้าความสงสัยในพระธรรม ความสงสัยในพระสงฆ์และความสงสัยในสิกขาเป็นต้น พระอริยบุคคลคู่ที่สอง คือผู้เจริญวิปัสสนาภาวนา สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่หนึ่งชื่อว่าพระโสดาบันบุคคลแล้ว ทำความเพียรในวิปัสสนาภาวนาให้ยิ่งขึ้น จนบรรลุสกทาคามิมรรค ในลำดับต่อมา เมื่อสกทาคามิมรรคจิตดับลงแล้ว ผลจิตที่เป็นวิบากของมรรคจิตได้แก่สกทาคามิผลจิต หรือสกทาคามิผลญาณก็เกิดขึ้นสองหรือสามขณะ สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่สองได้ชื่อว่าพระสกทาคามีบุคคล และด้วยอำนาจแห่งสกทาคามิมรรค ไม่ได้ตัดกิเลสอย่างใดอย่างหนึ่งให้ขาดออกจากขันธสันดานอย่างเด็ดขาด แต่มีอำนาจทำให้กิเลสทั้งหลายเบาบางลงกว่าโสดาปัตติมรรค จะมาสู่โลกนี้อีกเพียงชาติเดียวเท่านั้น พระอริยบุคคลคู่ที่สามคือผู้เจริญวิปัสสนาภาวนาสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่สองชื่อว่า พระสกทาคามีบุคคลแล้ว ทำความเพียรในวิปัสสนาภาวนาให้ยิ่งขึ้นจนบรรลุอนาคามิมรรคในลำดับต่อมาเมื่ออนาคามิมรรคจิตดับลง ผลจิตที่เป็นวิบากของมรรคจิตได้แก่อนาคามิผลจิตหรืออนาคามิผลญาณก็เกิดขึ้นสองหรือสามขณะ สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่สามได้ชื่อว่าพระอนาคามีบุคคล และด้วยอำนาจแห่งโลกุตระภูมิชั้นนี้ ทำให้ละกิเลสได้อีกหนึ่งประการคือโทสะกิเลส ได้แก่ความขัดเคืองไม่พอใจในอารมณ์ที่มากระทบ และเมื่อจุติแล้วก็จะไปเกิดในพรหมโลกเท่านั้น พระอริยบุคคลคู่ที่สี่คือผู้เจริญวิปัสสนาภาวนาสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่สาม ชื่อว่าพระอนาคามีบุคคล แล้วมีใจปรารถนาที่จะบรรลุอริยมรรคอริยผลสูงสุด จึงทำความเพียรในวิปัสสนาภาวนาให้ยิ่งขึ้น เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าเสมอกันดีและวาสนาบารมีที่ได้สั่งสมมาเต็มบริบูรณ์แล้วสภาวะแห่งวิปัสสนาญาณขั้นสูงปรากฏขึ้นตามลำดับอย่างละเอียดชัดเจน ในที่สุดก็จะบรรลุอรหัตมรรคญาณทำการประหารกิเลสได้สิ้นเชิง ในลำดับต่อมา อรหันตมรรคญาณก็เกิดขึ้นสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลอันดับที่สี่เป็นพระขีณาสพผู้มีความบริสุทธิ์เป็นอย่างยิ่ง และด้วยอำนาจแห่งโลกุตระภูมิชั้นนี้ ทำให้ละกิเลสที่เหลืออยู่ในขันธสันดานอีกเจ็ดประการ ให้หมดสิ้นไปเด็ดขาดนั่นก็คือ โลภกิเลสได้แก่ รูปราคะความยินดีพอใจในรูปภพรูปฌาน คือมีความพอใจในการทำความเพียรเจริญสมถภาวนาเพื่อให้ได้บรรลุรูปฌานและความยินดีพอใจในการไปปฏิสนธิเป็นรูปภพอรูปราคะ ความพอใจในการทำความเพียรเจริญสมถภาวนา เพื่อให้ได้บรรลุอรูปฌานและความยินดีพอใจในการไปปฏิสนธิเป็นอรูปภพ ส่วนกามราคะนั้นพระอนาคามีละเป็นสมุจเฉทแล้ว ประการต่อไปคือมานะกิเลสได้แก่ความถือตัวโดยยึดรูปนามคือขันธ์ห้านี้มาเป็นเราเป็นเขา ต่อไปคืออุทธัจจกิเลสได้แก่สภาพที่จิตฟุ้งซ่านจับอารมณ์ไม่แน่นอน หรือสภาพที่ไม่สามารถตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวได้นานนั่นเอง ประการต่อไปคือทีนกิเลสได้แก่กิเลสที่ทำให้จิตง่วงเหงาท้อถอย ต่อไปคืออริหิกะกิเลสได้แก่สภาพที่ไม่ละอายต่ออกุศลทุจริต ประการต่อไปคืออโนตตปกิเลสได้แก่สภาพที่ไม่เกรงกลัวต่ออกุศลทุจริต และโมหะกิเลสได้แก่สภาพที่มืดมนปิดบังปัญญาไม่ให้เห็นอริยสัจสี่มีอวิชชาคือความไม่รู้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ